สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
วันศุกร์แบบนี้ก็ต้องไปเที่ยวไปหาอะไรกินที่มันอร่อยอร่อยให้มีความสุข
จ้ะ
ใช่เพราะว่าสีแซ่บๆสวยๆแบบนี้ย่าก็ต้องไปหาอะไรกินมันเข้ากับชุดให้เข้ากับชุด
งั้นบูมไปกินพาไปกินอะไรมันๆข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวนะคะบอกเลยว่าร้านนี้นะเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยความมันความนัวความอร่อยของเขาเนี่ยเป็นของเขาเอง
เหรอ ค่ะ
อ่า
คุณ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะจะมันขนาดไหนร้านสุดที่รส
ร้านสุดที่รสนี่นะครับก็เริ่มจากว่าที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวและข้าวมันไก่ก็เลยอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งดู ความพิเศษของข้าวมันไก่ที่ร้านนะครับข้าวมันไก่ที่ร้านเนี่ยจะคัดเลือกไก่สายพันธุ์ดี แล้วก็มาผ่านกรรมวิธีที่พิถีพิถันของทางร้านนะครับเรียนเชิญมารับประทานได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ร้านนี้เปิดมานะคะปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วเป็นร้านอาหารเล็กๆคุณไปกินที่ไหนจะไม่เหมือนที่นี่เพราะว่ารสชาติเขาจะกลมกล่อมนะคะใช้วัตถุดิบคุณภาพและคอนเซปต์ของเขาคืออร่อยครบรสหมดทุกชาม
ว้ายอุ๊ย
แนะนำต้องลองบะหมี่ไก่เส้นบะหมี่เหนียวนุ่มไก่ย่างละมุนข้าวมันตับสวรรค์นะคะตับต้มเนื้อนุ่มไม่คาวเสิร์ฟบนข้าวหอมอุ๊ยน่ากินจังเลยน้ำจิ้มดูดี
อยากกินอ่ะ อุ๊ยย่าชอบกินตับ ตับนุ่มๆคือดีนะ
ข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดนะคะไก่เนื้อนุ่มนะคะข้าวมันหอมกระเทียมน้ำจิ้มกลมกล่อมค่ะ ไก่สับสมบัติสวรรค์เฮ้ย
โอ้โหสมบัติสวรรค์ด้วย
ใช่งงมากไก่สับ สมบัติสวรรค์ดิฉันกลัวเรียกผิดมากหอมต้มเครื่องนะคะเสิร์ฟกับข้าวแล้วก็น้ำจิ้มสูตรเฉพาะ signature ของเขาคือการรวมข้าวแห้งและข้าวไก่ย่างไว้ในจานเดียวคือสุดที่นี่ณสุดที่รสนี่
โอ้นี่ไงข้าวแห้ง โอ้โหตายละ
และมียำเกี๊ยวลวกหมูอ้วนนะคะเกี๊ยวลวกแบบนุ่มๆชิ้นใหญ่ๆราดน้ำยำจัดจ้านไปกินกันได้ร้านสุดที่รสนะคะเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะคะอยู่สุทธิสารนะคะห้วยขวางนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวพาไปอีกร้านดีกว่า
ค่ะ
เนาะพาไปกิน
อะไร พาเด็กคนนี้มาจากไหนคะตกมาจากบนฟ้าหรือยังไง
พาไปกินพาไปกินอะไรจ๊ะ
กินอะไรลูก
หมูกระทะป่ะ
หมูกระทะ หมูกระทะเนาะเป็นหมูกระทะแบบพรีเมียม
เหรอ
แบบพรีเมียมร้าน Chin Bo Dang
ตั้งใจทำมาก ๆ เลยค่ะ เพื่อที่ยกระดับหมูกระทะไทยให้อร่อยแล้วก็ขึ้นห้าง เป็น feel กินหมูกระทะที่เป็นแบบว่า authentic ค่อนข้าง original จริง ๆ ในห้างสรรพสินค้าใจกลางสุขุมวิทแบบเอ็มควอเทียค่ะ เราใช้เตาถ่าน ถ่านของเราอะค่ะก็จะเป็นถ่านที่ไร้ควันรับรองว่ามาทานที่ร้านเนี่ยกลิ่นไม่ติดตัวเลย
Chin Bo Dang ร้าน
เดี๋ยวนะนี่คือเราไปกินหมูกระทะที่ร้านนี้
ถูกต้องเป็นร้านหมูกระทะพรีเมียมในศูนย์การค้าเอ็มควอเทียค่ะ
โอ้
ใครที่อยากกินหมูกระทะตั้งแต่ 10 โมงอะเนาะอยากจะกินตั้งแต่เช้า 10 โมง
เออ
11 โมงเนี่ยไม่ต้องรอถึงเย็นเพราะบางทีอะร้านหมูกระทะอะชอบเปิดเย็น แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ร้านหมูกระทะก็อยู่
เออ ในห้างก็มี
ในห้าง ถูกไหมล่ะเขาเป็นเตาย่างแบบถ่านนะ
กินได้ตลอด อ๋อเหรอ
แบบถ่านที่สำคัญ
ที่เราเติมถ่านแบบ
ร้อนไว
มันจะหอมด้วย
ไร้ควัน ไม่ติดกระทะ ให้ feel กินหมูกระทะแบบ joy ๆ แบบพรีเมียม
เขาใช้ถ่านแบบดี
ถ้าเราไปกินเองเอาพูดตรงๆ 1 ติดกระทะก่อนเลยเริ่มต้น
เออถูยาก
2 ควันเยอะเหลือเกิน
กลิ่นโอ้โห
ไม่รู้ว่านี่ปิ้งหมูหรือว่าไฟไหม้คุณแม่เข้าใจไหมร้านนี้เขาจะเป็นแบบ
ผมหอม
à la carte สั่งเป็นชุดนะ
อุ้ยตายละ
มีตั้งแต่ชุดหมูชุดเนื้อ ชุดรวมหมูนะคะ ชุดรวมเนื้อมีหมดเลยชุดรวมทะเลนะคะ
น่ากินจัง
หรือจะเอาทั้งหมูทั้งเนื้อรวมกันไปเลย ก็มีชุดผักน้ำจิ้ม 3 แบบนะคะ ก็จะมีแบบลาวนวลก็คือผสมปลาร้าแต่ไม่รู้สึก
อืม
เหลืองพริกหอมคล้ายๆกับซีฟู้ดและแซ่บโบราณก็คือเต้าหู้ยี้นี่ไงนี่ไงไฮไลท์ก็คือ
จ้ะ น่ากินมาก
3 ชั้นขยำน้ำปลาเมื่อกี้ไงแม่
น่ากิน
คือน้ำลายน่ะ ย่างบนกระทะแล้วก็คือหอมน้ำปลาน้ำปลา
สามชั้นเขาเลาะหนังออก
และนุ่มมาก นอกจากนี้เนี่ยยังมีเมนูทานเล่นนะคะ มีเมนูต้มยำยำต่างๆด้วย
อืม
มีข้าวผัดเกลือ อันนี้อยากลองมาก อันนี้อยากลองจริง ๆ จากใจ
อ่า
มีปูอัดทอดกรอบ อันนี้พี่เลสชอบแน่นอน
โห
มีเหลาเส้นเล็กกะปิกากหมู มียำผลไม้พริกเกลือและชื่นใจ
เหล่าเส้นเล็กน่ากิน
สับปะรดบิงซู
น้ำสับปะรด แม่จ๋าคือต้องลองต้องลองอยู่ชั้น 6 ศูนย์การค้าเอ็มควอเทียเปิดตั้งแต่ห้างเปิดเมื่อไหร่น้องเขาก็เปิดห้าง
อุ๊ยอยากไปเลยอ่ะ
ชิ้นโบแดง
ปิดเมื่อไหร่ร้านเขาก็ปิด
อุ้ยอยากไปกิน
ชิ้น
ชิ้น
เลยอ่ะ
โบแดง
โบแดง
ย่าพาไปปทุมธานีหน่อยครับ
โอเค
ปทุมธานี
เดี๋ยวย่าพาไปปทุมธานีเพราะที่เนี่ย
ปทุมธานี เล่นมาก่อนนะบูมบ้างเร็ว
เพราะร้านเนี้ยเขามีเฟอร์นิเจอร์เยอะ
เล่นมาก่อนนะ
จ้า
เฟอร์นิเจอร์ย่าชอบนะคะแต่ทำไมเฟอร์นิเจอร์แล้วยังต้องมีอาหารมีเครื่องดื่มมีเบเกอรี่อร่อย
ใช
ต้อ่งไป Smitten Cafe Decor กันค่ะเดิมร้านนี้เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ย้ายมาจากพระราม 9แล้วก็มาเปิดคาเฟ่เพิ่มเพื่อรองรับลูกค้าที่มาดูเฟอร์ในร้านนะคะตัวร้านเขาจะตกแต่งสไตล์มินิมอลนอร์ดิกมีมุมสวยๆถ่ายรูปหลายมุมเลยล่ะส่วนเมนูก็มีทั้งอาหารเครื่องดื่มและเบเกอรี่
อันนี้น่ากินมากเลยลูก
แนะนำจ้ะ คลาสสิกคาโบนาร่าเป็นคาโบนาร่าสูตรดั้งเดิมของอิตาลีเขาจะใช้ชีส
อันนี้
อุ้ย
ล้วนๆเลย
อุ้ยชีสอะกับไข่ตีอะ
จ๋าทำแบบนี้แล้วก็คลุกเส้น
แล้วมันจะไม่ได้น้ำนองนะแต่มันจะครีมมี่และอร่อยมาก
ใช่ มันแล้วโอ้โหเด็กๆจะชอบมากนี่ค่ะแล้วก็มีเบคอนชิ้นหนาวางไปอย่างนี้โป๊ะเลย
นัวมาก
และอร่อยเลยนะคะนี่ นะคะ
โอ้ยยายหมิวไม่ชวนอีกแล้วว่ายายหมิวอะ
คุณหมิว ยายหมิวก็ชิมอย่างมี
แล้วดูยิ้มหน้าอมยิ้มด้วย
ความสุขคือนางชอบไงอาหารแบบนี้นะคะ Smith Breakfast ค่ะเป็น sourdough รูปหัวใจเสิร์ฟมาพร้อมกับไส้กรอกออมเล็ตเบคอนและผักเห็นไหมอันนี้แนวอาหารเช้าทำไมดูแบบอาหารเช้าแน่นเนืองมากหรือจะเป็น hamburg set เป็นสูตรญี่ปุ่นใช้เนื้อ dry aged premium เสิร์ฟมาเป็นเซตแบบนี้ส่วนเบเกอรี่ที่แนะนำคือชีสเค้กคัสตาร์ดค่ะและบานอฟฟี่
อุ้ยบานอฟฟี่ชาเขียวนะ
ทั้งหมด เนาะน่ากินมากเป็นสไตล์ homemade ใช้วัตถุดิบพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะเครื่องดื่มแนะนำเลยค่ะ A Walk in the Wood ค่ะเป็นเอสเปรสโซ่ผสมมัทฉะ
อุ้ยแต่แล้วนอนกี่โมงอะดื่มแก้วนั้น
นั่นน่ะสิ
ดื่มแก้วนั้นนอนกี่โมง
จริง ยาก็คิดเหมือนกัน Smitten with You นะคะ Strawberry Honey ผสม tonic top ด้วย Marshmallow ค่ะร้านอยู่หน้าซอยเอราวัณ 6 คลอง 2อยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีนะคะเปิด 9 โมง
คลองสองเอง
ถึง 5 โมงเย็นใช่หยุดวันอังคารและพุธ คลอง 2ใช่ไม่ไกลเราวิ่งไปแป๊บเดียว
คลองสองไม่ไกลมาก ใช่โอ้ยน่าไปอ่ะ
เนอะเหมือนเราจะไปดูเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วเราก็ไปนั่งกินนั่ง
ใช่แล้วเฟอร์นิเจอร์คือสวยด้วยอ่ะ
ชิล จริง
ประเด็นอ่ะสวยเลยอ่ะ
น่าไปอาหารก็ดี
นะบูจะพาไป The Glass Market บางนานะคะที่นี่เขาแบบว่าเพิ่งเปิดใหม่
มีความ อิจฉา อาจ้ะ
เป็นดินแดนที่เรียกได้ว่าอาหารเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีตลาดสดแบบพรีเมียมด้วยค่ะคุณ
เหรอ อยากช็อป
ร้านอาหารชื่อดัง Community Mall นะคะคือเรียกได้ว่าตอบโจทย์ใครที่ชอบทั้งกินทั้งช็อปเดินเล่นหรืออะไรก็ตาม
ดีงาม
ที่นี่เลยค่ะ
โครงการนี้มันก็เกิดมาจากว่าเราอยากพัฒนาชุมชนบางนามันแบบต้องมีอย่างนี้สักทีจะได้ตอบโจทย์แบบให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยแบบมีของกินอร่อยๆใกล้บ้านมากขึ้นเลยส่วนของสวนให้เด็กวิ่งเล่น แล้วก็ส่วนของแบบพื้นที่สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย Grab and Go เป็นแบรนด์ดังต่างๆ ที่สามารถซื้อกลับไปทานได้อย่างรวดเร็วร้านค้าที่เราคัดเลือกกันมาว่าเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังฝากด้วยนะครับสำหรับโครงการ The Glass Market บางนานะครับตลาดสดพรีเมียมรูปแบบใหม่เลยแล้วก็มี Community Mall ด้านหน้าด้วยนะครับ
โอ้โห
นี่คุณ The Glass
The Glass
คือนี่คือตลาดเห
Market
เฮ้ยเดี๋ยวนะคนแน่นไปคนแน่นไป
รอ ตลาดที่น่านั่งมากอ่ะ
คนแน่นมาก
จริง
มีฟู้ดคอร์ท
ใครที่อยู่ย่านบางนานะคะบอกเลยว่าไปเลยเป็นทั้งแบบว่าตลาดแบบเรียกได้ว่าเหมือนเป็นตลาดพรีเมียมอะเนาะคุณ
เก๋เนาะจริงจริง
ใช่ตลาดพรีเมียม
ที่เป็นดูเป็น food court อะเหมือนตามใน
เออ ใช่เหมือน food court กึ่ง
อุ๊ยอันนี้น่า
ห้างอะ
ห้าง
กินจังเลย
ใช่เตรียมอร่อยพุงกางเลยนะคะที่นี่มีแลนด์มาร์คมีร้านดังเยอะแยะมากมายนะคะอิ่มจบครบอยู่ที่ The Glass Market นะคะเจ้าของตลาดแห่งนี้ไม่ใช่ไกลที่ไหนคือพระเอกสุดหล่อตูนค่ะ
ใช่ตุน
คุณตูนภากรแล้วก็มาที่นี่นี่นะคะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะโดยเฉพาะของกินที่สดสะอาดพรีเมียมมีทั้งโซน
โอ้ตลาดสดยัง
อุ้ย
food
สะอาด
กินเป้า
ใช่
อาหารทะเล
มีทั้งโซนแบบว่า food court ร้านเด็ดทั่วไทยอาหาร street food นะคะอาหารไทยฟิวชั่นนานาชาติจนไปถึงตลาดสดพรีเมียมที่ใครมองหาวัตถุดิบชั้นดีในการแบบว่า ทำกับข้าวคุณ
เออ
ก็มาที่โซนตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็พอซื้อกับข้าวแล้วนะคุณมีโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารนะคะ
อืม
เงยขึ้นมาเห็นนิกกี้กำลังป้อล้อคุณตุลอยู่
ดูมีความสุขดูนิกกี้เขามีความสุขมาก
เอ อ ใช่มีโต๊ะนะคะให้ทานได้เลยหรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้เมนูแนะนำนะคะมีทั้งกุ้งเผาคิงซีฟู้ดข้าวแดดเดียวพระนครต้มยำเย็นตาโฟนะคะเมนูของหวานขนมไทยบ้านทอมหอมมะม่วงมังกี้ทรี
โอ้น่ากินทุกอย่าง
Baking with Mama ขนมครกเขียวใบเตย เมนูเครื่องดื่มแนะนำนะคะ ชวารมนั่นเองค่ะ ทั้งหมดที่พูดมาคือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เพราะว่ายังมีร้านอร่อยเยอะแยะมากมาย ซึ่งยังมีร้านอาหารสปาเสริมสวยฟิตเนสและคาเฟ่ของตุลใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจริงเหรอ
คุณตุลและคุณมิวสุภสิทธิ์อ่ะคุณครั้งหน้าเราจะพาไปคาเฟ่ของเขานะคะ ชื่อว่า VR อย่างน่ารักมาก ใครเหงาๆนะคะ ยังไม่รู้จะไปไหนนะคะ ไป The Glass Market จบเลยนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 ทุ่มอยู่บางนากม. 7 ไม่ไกลเลยจ้ะ
น่าไป
ไม่ไกลเลย
ของเยอะมากแล้วดู
สะอาดมากดูดีนะ ดูน่าไปมากคือเนี่ยจากตรงเนี้ยพระราม
ดีมากน่าเดินของกินเยอะ
4ขึ้นทางด่วน แล้วก็ตรงไปแล้วก็ลงแล้วก็ถึงเลย
ดูสะอาดมากน่าไปน่าไปอ้าวช่วงหน้านะคะน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่พยายามรักษามะเร็งอยู่แล้วแบบว่ามันทำให้มีความหวังมากคือคุณหมอคนไทยเนี่ยสุดยอดมากวิจัยเซลล์บำบัดมะเร็งได้สำเร็จนับว่าเป็นโอกาสใหม่ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งที่ให้มีชีวิตอยู่ต่อได้ทั้งที่มีโอกาสรอดแค่
ใช่ ค่ะ
1%ช่วงหน้าจะเป็นยังไงน่าสนใจมากค่ะครู่เดียวค่ะ
ใช่